สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
มันโอนเข้าบัญชีใครอยู่
เอ่อ ตอนนี้เสร็จงานแล้วนะคะสำหรับ รถแมคโครคันนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะทั้งหมดเสร็จแล้วนะ เราก็จะ เราก็จะ เอ่อ จ่ายเงิน จ่ายเงินค่าแมคโครนะคะลูกค้า ท่านผู้ชม จ่ายเงินแมคโคร เอ่อ รวมค่าใช้จ่ายนะคะผู้ชมนะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะ เอ่อ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท ค่าแมคโคร รวมค่ารถดำ ทั้งเอ่อถมที่นะ รวมทั้งคลองใส้ไก่ รวมทั้งขุดสระ แต่งขอบสระนะคะผู้ชมนะ เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยอันนี้คือเป็นที่ ทาง เจ้าของแมคโครเขาลดให้แล้วนะคะท่านผู้ชม เหลือนิดๆต้องจ่ายหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะผู้ชมนะ อันนี้ก็ แจ้งให้ทราบเนาะ โอเคนะคะผู้ชมเนาะ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ